ความสำเร็จไม่มีสูตรสำเร็จเสมอไป อย่าให้ใครกำหนดว่าคุณต้องเป็นแบบไหน เพราะความสำเร็จตามใครก็ไม่เท่าตามหัวใจคุณ เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu MU-X. Originality redefined.
สู่ภาพลักษณ์ที่ไม่คิดตามใคร สุขุม เปี่ยมไปด้วยความหรูหรา สง่างาม โฉบเฉี่ยว เร้าอารมณ์ นิยามใหม่แห่งดีไซน์สมบูรณ์แบบ All New Isuzu Mu-X ออกแบบภายใต้แนวคิด Emotional and Solid มอบความรู้สึกพุ่งทะยานด้วยเส้นสาย Speed Line พลิ้วไหว พร้อมพุ่งทะยานไปข้างหน้า พร้อมเส้นสายด้านล่างให้ความรู้สึกที่มั่นคง แน่วแน่ในตัวตน ทุกรายละเอียดคือเอกลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบด้วยการผสมผสานวัสดุพรีเมียมที่หลากหลาย รวมเข้าด้วยกันอย่างลงตัว แสดงถึงอีกระดับแห่งความหรูหรา ด้านหน้าบ่งบอกความล้ำสมัย โดดเด่นด้วยดีไซน์ Aero Signature พร้อมไฟหน้า Bi LED สอดรับกับเส้นสาย Speed Line ด้านข้าง อันเป็นเอกลักษณ์ ทอดยาวสู่ไฟท้าย LED แบบ Winglet Signature ไล่ระดับเป็นมิติชัดเจนทุกสายตา ล้ออลลอยขนาดใหญ่ Dynamic Design โดดเด่นในทุกการขับเคลื่อน และนี่คือดีไซน์ระดับ Masterpiece ที่ All New Isuzu Mu-X พร้อมบ่งบอกถึงแบบฉบับใหม่ของความสำเร็จ ประทับใจตั้งแต่แรกเห็น หรูหรา ประณีตในทุกรายละเอียด คือความรู้สึกที่สัมผัสได้จาก All New Isuzu Mu-X ด้วยคอนเซ็ปต์การออกแบบ Fine Rich and Impressive Craftsmanship ถ่ายทอดคุณค่าแห่งยนตรกรรม ด้วยแรงบันดาลใจจากงานดีไซน์ที่พิถีพิถัน บ่งบอกรสนิยม ทรงคุณค่าแบบฉบับเครื่องประดับระดับ Masterpiece มอบประสบการณ์สุนทรียะแห่งความสำเร็จ ทุกครั้งที่ได้มองเห็นและสัมผัส จะรับรู้ได้ถึงความภาคภูมิ All New Isuzu Mu-X กว้างขวาง ล้ำสมัย สะดวกสบายด้วยฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน เบาะนั่งเทคโนโลยี Cool Max ช่วยลดการสะสมความร้อนที่สุดแห่งดีไซน์ โอบกระชับรับทุกสัดส่วน พร้อมระบบปรับไฟฟ้าคู่หน้า พิถีพิถันด้วยการเดินเส้นด้ายแบบเครื่องหนังชั้นหรู เบาะที่นั่งทั้ง3แถว กว้างขวาง นั่งสบาย ปรับพับเบาะได้เรียบสนิท ทุกฟังก์ชันเป็นหนึ่งเดียวกับดีไซน์ ด้วยวิธีการออกแบบ Integrated Cockpit พวงมาลัย Multifunction จับกระชับพร้อม Paddle Shift ที่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้เต็มอารมณ์สปอร์ตเพียงปลายนิ้วสัมผัส คอนโซลกลาง ดีไซน์ต่อเนื่องจากคอนโซลหน้า พร้อมเบรกมือไฟฟ้าและฟังก์ชัน Auto Brake Hold เรียบหรูล้ำสมัย ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone แยกอุณหภูมิซ้ายขวา พร้อม High Efficiency Air Filter กรองฝุ่นได้ถึงระดับ PM 2.5 ระบบความบันเทิง Isuzu Ultimate Entertainment พร้อม Infotainment Display ขนาดใหญ่สุดถึง 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto และระบบเสียง High Definition 8 ลำโพง สุนทรียะอารมณ์ใหม่แห่งการเดินทาง สะดวกสบายยิ่งกว่า เชื่อมต่อทุกไลฟ์สไตล์ได้ไม่สะดุดด้วย Charging Stations ที่มาพร้อม USB Fast Charger ช่องต่อ AC Power Socket 220 โวลต์ และช่องต่อ DC 12 โวลต์ Socket Multipurpose Storage ช่องเก็บอเนกประสงค์หลากหลายตำแหน่ง พร้อมจุดวางแก้วและเครื่องดื่ม 12 จุด สะดวกสบายระดับ top class กับ Power Tailgate ระบบเปิดปิดประตูท้ายด้วยไฟฟ้า ปลอดภัยด้วยระบบ Jam Protection พร้อมเทคโนโลยีความสะดวกสบายครบครัน All New Isuzu Mu-X เดินทางไปกับนิยามใหม่แห่งความหรูหรา ที่ผสมผสานความสะดวกสบาย เคียงคู่เอกลักษณ์แห่งดีไซน์ที่น่าลุ่มหลง อีกขั้นแห่งความมั่นใจ Isuzu Matrix Safety Intelligence ที่เน้นพัฒนาระบบเพื่อความปลอดภัยทุกระบบให้ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมล้ำหน้ากับเทคโนโลยี ADAS ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ด้วยนวัตกรรมกล้องหน้าคู่อัจฉริยะใหม่ 3D Imaging Stereo Camera แม่นยำกว่ากล้องเดี่ยวแบบ Mono Camera ตรวจจับวัตถุด้านหน้าแบบ Real Time ด้วยมิติที่ชัดเจนยิ่งกว่า พร้อมเรดาร์ 2 จุดและเซ็นเซอร์ 8 จุดรอบคัน ให้คุณขับขี่ได้อย่างมั่นใจ ระบบ Manual Speed Limiter ให้ผู้ขับขี่ตั้งค่าจำกัดความเร็วสูงสุดของรถได้ด้วยตัวเอง ระบบ Full Speed Range Adaptive Cruise Control ควบคุมความเร็วเพื่อรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าโดยอัตโนมัติ พร้อมระบบ Stop and Go หยุดรถและออกตัวตามรถคันหน้าอัตโนมัติ ระบบ Lane Departure Warning แจ้งเตือนทันทีเมื่อรถวิ่งออกนอกเลน ระบบ Blind Spot Monitoring แจ้งเตือนเมื่อมีรถในบริเวณจุดอับสายตา ระบบ Automatic High Beam ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ เปิดเมื่อถนนว่าง และปิดเมื่อมีรถอยู่ด้านหน้าหรือวิ่งสวนมา ระบบ Forward Collision Warning แจ้งเตือนเมื่อมีรถหรือวัตถุด้านหน้ารถในระยะที่อาจเกิดการชน ทำงานร่วมกับระบบ Autonomous Emergency Braking โดยจะทำการเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เมื่อผู้ขับขี่ไม่ได้เหยียบเบรก เมื่อถึงระยะที่จะก่อให้เกิดการชน ระบบ Pedal Misapplication Mitigation ตัดการทำงานของเครื่องยนต์ทันที เมื่อเผลอเหยียบคันเร่งขณะที่มีสิ่งกีดขวางหน้ารถ ระบบ Rear Cross Traffic Alert แจ้งเตือนทันทีเมื่อมีรถหรือวัตถุตัดผ่านด้านหลังขณะถอยรถ ระบบ Multi Collision Brake ช่วยหยุดรถโดยอัตโนมัติหลังการเกิดอุบัติเหตุ เพื่อลดความรุนแรงจากการเกิดอุบัติเหตุต่อเนื่อง Parking Aid System ช่วยให้การจอดรถเป็นเรื่องสะดวกมั่นใจยิ่งขึ้น Isuzu Matrix Safety Intelligence ยังมาพร้อมระบบเพื่อความปลอดภัยมาตรฐานครบครัน จากชื่อเสียงแห่งสมรรถนะที่มอบความสนุกเร้าใจในการขับขี่ พร้อมความนุ่มนั่งสบายของ All New Isuzu Mu-X สู่ดุลยภาพใหม่ที่พร้อมเปลี่ยนทุกความคิดของยนตรกรรมอเนกประสงค์ All New Isuzu Mu-X มาพร้อมการออกแบบโครงสร้างแพลตฟอร์มด้วยแนวคิด Isuzu Symmetric Mobility มั่นคง นุ่มนวล ปลอดภัย ช่วงล่างคอยล์สปริงพร้อมโช้คอัพแก๊สทั้ง 4 ล้อ ช่วงล่างหน้าแบบอิสระปีกนก 2 ชั้น Double Wishbone ออกแบบจุดยึดปีกนกด้านบนใหม่ และเหล็กกันโคลงขนาดใหญ่ ช่วงล่างด้านหลังแบบ Five Link Suspension อันเลื่องชื่อที่พัฒนาไปอีกขั้น ออกแบบจุดยึดคานใหม่ และเหล็กกันโคลงให้ยาวขึ้น มอบสมดุลยภาพแห่งความนุ่มสบายและการยึดเกาะเต็มประสิทธิภาพ เพราะความเร้าใจคือพลังที่ขับเคลื่อนชีวิต All New Isuzu Mu-X มาพร้อมขุมพลังขั้นสุดด้วย DNA สมบูรณ์แบบของ Isuzu เครื่องยนต์ 3.0 DDI Blue Power เกินคำจำกัดความของสมรรถนะ แรงบิดสูงทุกย่านความเร็ว เร้าใจตั้งแต่แรกสัมผัส และเครื่องยนต์พัฒนาล้ำหน้าล่าสุด 1.9 DDI Blue Power Gen 2 ออกตัวแรง ตอบสนองทันใจ พร้อมการประหยัดน้ำมันเป็นเยี่ยม เกียร์ 6 สปีด เปลี่ยนเกียร์ราบรื่น รวดเร็ว ถ่ายทอดความแรงต่อเนื่องทุกช่วงความเร็ว ให้สมรรถนะการขับขี่เต็มอารมณ์สปอร์ต Rough Terrain Mode เพิ่มสมรรถนะการขับขี่สำหรับการขับเคลื่อนบนทางวิบาก เสริมแรงยึดเกาะและแรงตะกุยของล้อกับพื้นได้ดีขึ้น ลุยได้สนุกยิ่งขึ้น All New Isuzu Mu-X ดุลยภาพพร้อมขุมพลังใหม่แห่งการขับขี่ ที่พร้อมให้คุณขับเคลื่อนได้อย่างใจปรารถนา All New Isuzu Mu-X พร้อมแล้วที่จะสร้างนิยามใหม่แห่งการใช้ชีวิตที่เหนือกว่า ปลุกเร้าทุกสัมผัสแห่งความหรูหราโฉบเฉี่ยว และล้ำสมัย เอกลักษณ์ที่ไม่คิดจะตามใคร เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu-X. Originality redefined.
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
ความสำเร็จไม่มี pattern
Running in the full force, running free on my own course, breaking through the remorse, ready to go, no matter what they say. I'm rising every step of the way.
เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu-X. Originality redefined.
ความสำเร็จไม่มี pattern
Running in the full force, running free on my own course, breaking through the remorse, ready to go, no matter what they say. I'm rising every step of the way.
เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu-X. Original.